สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับช่องสาวปลาพากินจ้า แต่ว่าคลิปมื้อนี้บ่แม่นคลิปเรียลไทม์เด้อจ้าพี่น้อง <laughs> คลิปนี้สิเป็นคลิปเก่านะจ้า สาวปลาถ่ายตั้งแต่ก่อนลงมากรุงเทพฯ พุ้นละจ้าพี่น้องจ้า แต่ว่าทันมีเวลาตัดต่อกับพากย์เสียงเนาะจ้าพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้ก็คือเลาะแบบรัวๆ เลยจ้า ก็เลยบ่มีเวลาได้ถ่ายคลิปสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะจ้าพี่น้องจ้า มามื้อนี้สาวปลาก็เลยเอาคลิปเก่ามาเล่าใหม่สู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะจ้า มื้อนี้สาวปลาก็สิเอาเมนูแจ่วฮ้อนเนาะจ้า เมนูล้างตู้เย็นจ้า มีอิหยังในตู้เย็นก็ใส่ลงไปเบิดเลยจ้า ผักนางอ่างหญ้าที่ในตู้เย็นเนาะจ้า รื้อมาใส่เลยจ้าพี่น้องจ้า เพราะว่ามื้อนี้แฟนเพิ่นบอกว่า คืออยากกินแจ่วฮ้อนว่าเตง สาวปลาก็เลยจัดให้เลยจ้า คึดพ้อว่าอีย่าซื้อเนื้อมาไว้โลหนึ่งเนาะจ้า อยู่ในตู้เย็น สิได้จักเดือนหนึ่งนี่ล่ะจ้า เนื้ออันนี้ <laughs> เนื้อพันปีเนาะจ้า <laughs> แต่ว่าช่วงนี้กระทรวงสาธารณสุขเพิ่นก็รณรงค์เนาะจ้า บ่ให้กินเนื้อดิบเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีน้อง FC น้องครีมเนาะจ้า เพิ่นขอมาบอกว่า เอื้อย จุตับให้สู่เบิ่งแหน่ เพิ่นว่า จุจั่งใด๋ เขาบ่ให้กินดิบเดี๋ยวนี้ ว่าซั่นว่า สาวปลาก็อยากพอตายแล้วล่ะจ้าพี่น้องจ้า เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนื้อมันเป็นโรคเนาะจ้า งัวเป็นโรคเนาะ เพิ่นก็เลยบ่อยากให้กิน สาวปลาก็คึดย้านแหน่อยู่ดอกจ้า ก็ทักมาบอกทางบ้านอยู่อุบล โอ้ย ตากับยายก็แฮงมักกินแท้เด้นั่นจ้าพี่น้องจ้า จุนี่ ทั้งว่าอยู่ใกล้ลาวอีกจ้า บ้านสาวปลา สาวปลาก็เลยคึดนำอ้อมๆ บอกว่า อย่าพากันกินเด้อ ให้มันซาซะก่อนจั่งกิน ว่าซั่นว่า สาวปลาก็ได้อดเอาจ้าพี่น้องจ้า แล้วก็มี FC ขอกันเข้ามา บ่แม่นว่าแต่น้องดอกจ้า หลายเติบอยู่จ้าที่ขอเข้ามาอยากเห็นสาวปลากินจุเนาะจ้า ช่วงนี้ก็ขออนุญาตพักไว้ก่อนเด้อจ้า พี่ๆ FC สู่คู่สู่คนจ้า กินนั่นแจ่วฮ้อนไปก่อนเนาะจ้า นี่จ้า แจ่วฮ้อนมื้อนี้น้ำแจ่วเนาะจ้า แจ่วก็ได้มาจากอีย่าอ่อนเด้อจ้า ต้องขอบพระคุณอีย่าอ่อนหลายๆ เฮ็ดมาไว้แบบกระปุกบักใหญ่ๆ เลยจ้า แต่ว่าสาวปลาก็มาเติมข้าวคั่วใส่แบบ <laughs> ฟีลสูตรสาวปลาน่ะแหมจ้าพี่น้อง <laughs> คืออยากกินแนวใดก็เติมเอาอะ <laughs> แต่ว่าแฟนเพิ่นก็ว่าบ่ต้องเติมหยัง เพิ่นว่า แฟนเพิ่นก็กินแบบออริจินอลเนาะจ้า ฝีมืออีย่าอ่อนเลยจ้า เพิ่นก็ว่าแซ่บแล้ว สาวปลาก็อยากเติมแต่ข้าวคั่วซื่อๆ นั่นล่ะจ้า เพิ่มความหอมเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาแบบเป็นคลิปสั้นๆ เนาะจ้าพี่น้องจ้า ถ้าบ่มาก็ย้านพี่ย้านน้องลืมสาวปลาเนาะจ้า เอาล่ะจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลาก็ขอลาไปก่อน ฝากกดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า